วันนี้ตอนเที่ยงนะคะ เราก็จะไปฝากท้องที่ร้านอาหารจีนค่ะ อยู่ที่อำเภอคุตจังนะคะ ชื่อร้าน Kouka Chinese นะคะ ซึ่งไปทีไรนี่ไม่เคยว่างเลยนะคะ ต้องรอคิวมากกว่า หนึ่ง ชั่วโมง และไปถึงก็ไปจองคิวก่อนนะคะ ก็โดนแย่งซีนค่ะเนี่ย คนเสื้อสีน้ำเงินนี่แหละค่ะ เขาวิ่งแซงอ้อยนะคะ แล้วก็ไปจองคิวอ้อยกับภูซังก็ขำกันใหญ่เลยนะคะ แบบว่าอีหยังวะ แล้วก็วนรถรอนะคะเพราะว่าที่จอดรถน้อยมาก อันนี้ก็เจอรถขนหิมะพอดีนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็มาถึงคิวของเราค่ะ ได้คิวแล้วนะคะ พอเข้ามาในร้านเราก็สั่งเลยค่ะมาบูทูฟูแล้วอ้อยก็สั่งแบบเผ็ดสุดเลยนะคะ แล้วเขาก็ confirm ว่ากินได้ใช่ไหมมันเผ็ดนะอ้อยก็บอกว่าใช่ค่ะ confirm อีกรอบนะคะ กลัวเรากินไม่ได้ คุณฮิดากะก็สั่งโซบะอังคาเกะนะคะ และแล้วเซตที่อ้อยสั่งก็มาถึงแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ เสิร์ฟเป็นหม้อร้อนแบบนี้นะคะ อยากบอกว่าอูเผ็ดแซ่บมากเลยนะคะ เซตนี้ก็จะมีซุปนะคะ แล้วก็มีเต้าหู้ค่ะ แล้วก็ข้าว แล้วก็มีมาบูเต้าหู้นะคะ ซึ่งเผ็ดสะใจมากเลยนะคะ แล้วก็เติมข้าวได้ฟรีด้วยจ้า ส่วนโซบะอังคาเกะก็ได้เยอะมากเลยนะคะ หมูกุ้งปลาหมึกจุกๆไปเลยจ้า แล้วคุณเขาก็อร่อยมากเลยนะคะ กินเสร็จแล้วนะคะ แทบเหงื่อไหลไคลย้อยเลยนะคะ น้ำมูกน้ำตาไหลแล้วเราก็กลับบ้านแล้วค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะแล้วคือตอนพีคคือตอนจะกลับนะคะ คุณฮิดากะเขาจำที่จอดรถเขาไม่ได้ค่ะ คือเขาย้ายที่จอดรถมาไว้ข้างร้านแล้วนะคะ แล้วเขาก็เดินไปจะข้ามถนนแล้วนะคะ
โอชิเดชฮิดากะรถเธออยู่นี่นะ ไปไหนอ่ะ ฮะ
แล้วเสียงอ้อยก็เหมือนเสียงนักเลงเนาะ เฮ้ย จะไปไหนอะ <laughs> แล้วก็ขำนะคะ คุณเขาก็เดินยิ้มแบบอายๆนะคะ เดินกลับมาขึ้นรถจ้า